สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอเศรษฐีเงินหนานะคะ เศรษฐีเงินหนาด่าง ชื่อเพราะนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามเพราะเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคลที่น่าเก็บ ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ เศรษฐีเงินหนามีมานานแล้วนะคะ มีมานานแล้ว แต่ก็ดั้งเดิมแต่ก่อนก็จะเป็นที่เป็นแบบ สีเขียวนะคะ ใบเขียวธรรมดา แต่ว่าของเราจะเป็นต้นที่เป็นใบด่าง สีทองแล้วก็ด่างแล้วก็สวยมากนะคะ หายาก ไม่ค่อยเจอเลยนะคะ ไม่ค่อยมีใครลงขาย ของเราจะมีสวยสวยสวยแปลกกว่าต้นอื่น แล้วก็ภูมิใจมากที่อยากจะนำเสนอนะคะ สวยงามมากสำหรับเศรษฐีเงินหนาสีทองด่างต้นนี้นะคะ สีทองเหลืองอร่ามอร่ามมากอะค่ะ ต้นจริงคือเป็นแบบ สีเหลือง สีเหลืองอยากจะเอาไปจำนำมากเลย <laughs> ขายได้จำนำได้นี่น่าจะรวยนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะ มันทองเหลืองแบบอร่ามมากนะคะ FC ขาไม่ได้ทองแบบธรรมดานะคะ สีเหลืองสวยอร่ามมาก ต้นนี้ ไม้ในกระถาง 15 นิ้ว ไม้ในกระถาง 15 นิ้วนะคะ เราเปลี่ยนกระถาง up size ให้แล้ว แล้วก็อยู่ยาวๆไปเลย อยู่ยาวๆไปเลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ พร้อมส่งไม้ในกระถาง 15 นิ้ว ราคาเปิดที่ 3,500 บาทรวมส่งค่ะ 3,500 บาทรวมส่งนะคะ ตำหนินิดหนึ่งขอบใบ ตำหนิตรงขอบใบนิดหนึ่งตรงมุมนี้นะคะ คือไม้ที่มันอายุเยอะนะคะ ผ่านแบบว่าอยู่มานานแล้วอะหลายปีแล้วน้องจะต้องมีตำหนิบ้าง แต่ว่าตำหนิแค่นี้ถือว่าน้อยมากๆนะคะ น้อยมากๆในการที่แบบว่าเขาเจอ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาตำหนิน้อยมากนะคะ มุมนี้แค่นี้นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบจุดๆจุดๆนิดหนึ่งนะคะ จุดๆนิดหนึ่ง โอ้สวยอะไรขนาดนี้แม่เจ้าเว้ยเงิน 3,500 บาทซื้อความสุขซื้อความสวย ไม่ได้แพงไม่ได้แรงนะคะ เก็บได้เก็บเลยค่ะต้นนี้ 3,500 บาทเท่านั้นค่ะหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ใครเจอที่ไหนที่แบบว่าสวยกว่านี้ส่งรูปมาให้ชมได้เลย นะคะ มาแลกเปลี่ยนดูกันนะคะ ว่าต้นของเรานี่สวยจริงๆ ถ้าเป็นแบบว่า สายประกวด นะคะ เอาไปเข้าสนามได้เลยนะคะสำหรับต้นนี้สวยมากๆ เศรษฐีเงินหนาสีทองด่างนะคะ ไม้ในกระถาง 15 นิ้ว 3,500 บาทรวมส่งค่ะ ต่อไปมาชมต้นที่ 2 กันค่ะ ต้นที่สองก็เป็นเศรษฐีเงินหนา เสียงเนาะเสียงแหบเสียงแห้ง เศรษฐีเงินหนาสีทองด่างเช่นกัน แต่ต้นนี้ ทองไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เปอร์เซ็นต์ทองน้อยน้อยกว่าต้นแรก เปอร์เซ็นต์ทองแค่ ประมาณทอง 18K ก็แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ทอง9ไม่ใช่ทอง100%อันนั้นทองแบบทองสวยทองอร่ามมากทอง100%อันนี้ทองสัก 75%ก็แล้วกันเนาะ 18K ว่างั้น อันนี้ ด่างสวย น้องมีสีเขียวแบบปนเยอะอย่างนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายตำหนิจะไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยมีตำหนิสีเขียวอันนี้ผสมแล้วไม่ติดหักทิ้งไป ผสมยากเหมือนกันนะคะสำหรับเกสรของน้องอ่ะผสมยาก ผสมกับโชคเก้าชั้นเอาไว้ไม่ติดเลย ต้นใหญ่ก็ไม่ติดเหมือนกัน ต้นนี้สีทองด่างเช่นกัน แต่ว่าทองไม่เหลืองอร่ามเท่าต้นแรก แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงเท่าต้นแรก ต้นนี้เพียง 1,900 บาทรวมส่ง แต่ก็เป็นไม้มงคลชื่อมงคลนะคะ เศรษฐีเงินหนา คุณจะได้รวย คุณจะได้เป็นเศรษฐี คุณจะได้มีเงินหนาๆ เงินเยอะๆ เนาะ ไม้มงคลรู้จักตั้งชื่อเนาะทำให้คนแบบอยากเก็บอยากมีในบ้านในสวน เก็บได้นะคะ ต้นนี้ไม้ในกระถาง 10 นิ้วค่ะ 1,900 บาทรวมส่งนะคะ 1,900 บาทรวมส่ง มาค่ะ เป็นต้นที่ย่อมเยาลงมาอีก ทุนไม่เยอะ ทุนไม่สูง เงินไม่เยอะ เงินไม่หนา ค่อยๆเก็บไป เดี๋ยวเงินก็จะหนาเองนะคะ เดี๋ยวค่อยเงินก็จะหนาเอง เป็นต้นนี้กันค่ะ ไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ อันนี้เป็นใบกลมเด้อ ใบกลมก็จะหายากระดับหนึ่งค่ะ เศรษฐีเงินหนาสีทองด่างใบกลม ไม้ในกระถาง 8 นิ้ว เปิดที่ 1,200 บาทรวมส่งค่ะ 1,200 บาทรวมส่งนะคะ ใบกลมส่วนมากจะเป็นใบยาวๆเรียวๆ จะมีเยอะนะคะ ใบกลมหายากอยู่นะคะ หายากอยู่ ตอนแรกอะมีหลายต้น ขายไปหมด ขายกินไปหมด อยู่ที่ 1,200 บาทรวมส่ง สามสี่ห้าห้าใบห้าใบหกใบกับใบตำหนิล่างนะคะหกใบกับใบล่างที่มีตำหนิ นอกนั้นก็ ไม่มีตำหนิค่ะ สวยปิ๊งนะคะ สวยปิ๊งนะคะ 1,200 บาทรวมส่ง มาค่ะ ต้นต่อไป ต้นต่อไปต้นนี้จะเป็นใบเรียวๆใบยาวเนาะ เศรษฐีเงินหนาด่างนะคะ เศรษฐีเงินหนาด่าง อันนี้ไม่ใช่สีทองนะ ใช้คำว่าสีทองไม่ได้ เพราะว่าคนละสีเลย สีทองจะมีอยู่สองต้น ต้นนี้ 1,900 กับต้นนู้น นู่น ดูความเหลืองของเขา ดูความทองของเขา 3,500 อันนี้เป็นเศรษฐีเงินหนาด่างนะคะ เศรษฐีเงินหนาด่าง ต้นนี้ไม้ในกระถาง 10 นิ้วค่ะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ 1,000 บาทรวมส่งไม้ในกระถาง 10 นิ้ว เศรษฐีเงินหนาด่างค่ะ ผ่านไปแล้วสี่ต้นนะคะนำเสนอผ่านไปแล้วสี่ต้น ต้นสุดท้ายนี่สวยปิ๊งสุดยอดมากๆเลยนะคะ ต้นสุดท้ายจะเป็นเศรษฐีเงินหนา ผสมโชคเก้าชั้นนะคะ ด่างนะคะ ด่าง มาดูต้นสุดท้ายกันค่ะ ต้นนี้เป็นเศรษฐีเงินหนาผสมโชคเก้าชั้นด่าง สุดยอดแห่งความสวย สีมาเต็มด่างกระจายนะคะ แบบนี้ แม่เจ้าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ดูสีของเขา สีด่างซึมด่างซึมด่างในเนื้อ ออกเป็นชมพู ออกเป็นสีทอง ออกเป็นสีสนิม ออกเป็นสีส้ม สีเขียวเข้ม มันกี่สีแล้วเนี่ย หลายสีมากๆเลย ก้านม่วงนะคะ ก้านม่วง สีของเขาประมาณนี้นะคะ สีจริงเลยนะคะ ในรูปอะสีอาจจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าต้นจริง แต่ต้นจริงของเขาสวยมากค่ะ ต้นนี้ แล้วก็เป็นทรง compact form ไม้ compact form ทรงดีทรงสวยค่ะ เปลี่ยนมุมนะคะ เปลี่ยนมุมให้น้อง สีสวยมาก ต้นนี้สีสวยมาก สวยจริงๆ ใบล่างสุดแบบนี้ ใบล่างรองล่างนะคะ ดูสีของเขา มันเกินบรรยายค่ะ ขายไปต้นหนึ่งตอนนั้นก็สวยเหมือนกันทรง compact form ไม่รู้ไปอยู่บ้านไหนจำไม่ได้แล้วนะคะ สวยมากต้นนี้ก็สวยจริง ๆ ต้นนี้สวยมีเสน่ห์มากทรงดีทรงสวย compact form นะคะ compact form แบบนี้ สุดยอดนะคะ สุดยอดหายากหาไม่ได้แล้วนะคะ หาไม่ได้แล้วจริง ๆสำหรับไม้งามๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้เปิดราคา 4,500 บาทรวมส่งค่ะ 4,500 บาทรวมส่ง ดูสีของน้อง ดูความสวยของน้อง ดูก้านของเขา ก้านแดง ก้านม่วงนะคะ มีติดฝักหรือเปล่าเนาะน่าจะติดฝัก ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้ผสมไว้หรือเปล่า ไม่ได้ถามคนสวนว่าผสมให้หรือเปล่า ต้นนี้ไม้ในกระถาง 10 นิ้วค่ะ 10 นิ้ว ทรงดีทรงสวย compact form ขนาดนี้นะคะ 4,500 บาทรวมส่ง 0993170133 เศรษฐีเงินหนาผสมโชค 9 ชั้นด่าง จะมงคลอะไรได้ขนาดนี้ ทั้งเศรษฐีเงินหนา ทั้งโชค 9 ชั้น ด่าง สุดยอดรวมความมงคล ความไม้มงคล ไม้มงคลที่แบบอยากมีอยากเก็บต้นนี้ ต้นเดียวจบไปเลยนะคะ จบไปเลย 4,500 บาทรวมส่งนะคะ สนใจก็ขอภาพเพิ่มเติม ขอวิดีโอเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากนำเสนอมาก อยากย้ายบ้าน อยากไปหาเจ้าของ อยากเจอเจ้าของจริงเจ้าของใหม่ 0993170133 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ